ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาจำคุกคุณหญิงกอแก้วบุญยจินดาภริยาพลตำรวจเอกพจน์บุญยจินดาอดีตอธิบดีกรมตำรวจนายณพณรงค์เดชในความผิดฐานร่วมกันใช้เอกสารปลอมคนละสองปีไม่รอลงอาญา คดีนี้นายเกษมณรงค์เดชบิดาของนายณพเป็นโจทก์ฟ้องคุณหญิงกอแก้วนายณพและนายสุทัศน์จิรจรัสพรเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสาม ในความผิดฐานร่วมกันใช้เอกสารปลอม บรรยายโจทก์ฟ้องว่าโจทก์เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัท Golden Music Limited จำกัด จัดตั้งโดยถูกต้องตามกฎหมายฮ่องกงโจทก์ถือหุ้นบริษัทดังกล่าว จำนวน สี่ร้อยห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนสามพันสามร้อยห้าสิบ หุ้น คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ซึ่งบริษัท Golden Music Limited ถือหุ้นอยู่ในบริษัท Win Energy Holding จำกัดระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ห้าเก้า ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน หกหนึ่ง จำเลยทั้งสามคนได้สมคบคิดร่วมกันกระทำความผิดฐานใช้เอกสารปลอมทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายจำเลยทั้งสามทราบดีอยู่แล้วว่าเอกสารดังกล่าวเป็นเอกสารปลอม เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โจทก์ได้รับหนังสือจากที่ปรึกษากฎหมายว่าศาลฮ่องกงมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวห้ามไม่ให้บริษัท Golden Music โอนหุ้นที่ถืออยู่ในบริษัท Win Energy จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงหากโจทก์จะทำการฝ่าฝืนต้องได้รับโทษและรับผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้น โจทก์จึงได้มีหนังสือแจ้งไปยังกรรมการบริษัท Golden Music ว่าโจทก์ต้องปฏิบัติตามคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวของศาลฮ่องกงและขอเรียกประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อแจ้งเจตนารมณ์ของโจทก์เพื่อให้ได้รับทราบความชัดเจน ต่อมาทราบว่าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกหนึ่ง ได้มีการแต่งตั้งจำเลยที่สามเข้ามาเป็นกรรมการเพียงคนเดียวของบริษัท Golden Music โดยไม่มีการแจ้งให้โจทก์รับทราบมาก่อน เห็นว่าการกระทำดังกล่าวและพฤติการของจำเลยที่สามเป็นพฤติการที่ไม่ปกติและมีเจตนาขัดขวางไม่ให้เกิดการประชุมผู้ถือหุ้นตามโจทก์ร้องขอ ต่อมาวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บริษัท พรีเมียร์ ฟิดูซีรีส์ ซึ่งทำหน้าที่เป็นเลขานุการของบริษัท Golden Music ได้มีหนังสือแจ้งไปยังบริษัทที่ปรึกษากฎหมายของโจทก์ว่าบริษัท พรีเมียร์ ฟิดูซีรีส์ ได้รับแจ้งจากกรรมการของบริษัท Golden Music เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกหนึ่ง ว่ากรรมการของบริษัทได้มีมติโอนหุ้นของโจทก์จำนวน สี่ร้อยห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนเก้าพันสามร้อยห้าสิบ หุ้นจากโจทก์ไปยังจำเลยที่หนึ่งและบริษัท Golden Music อนุมัติการโอนหุ้นดังกล่าวแล้วเมื่อโจทก์ได้รับแจ้งดังกล่าวจึงได้มอบหมายให้บริษัทที่ปรึกษากฎหมายของโจทก์มีหนังสือไปยังจำเลยที่สามเพื่อแจ้งว่าโจทก์ไม่เคยตกลงและดำเนินการในสัญญาการโอนหุ้นใดๆของโจทก์ให้แก่จำเลยที่หนึ่ง การโอนหุ้นดังกล่าวจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายและไม่ได้รับความยินยอมจากโจทก์ โดยในเอกสารสำคัญสัญญาแต่งตั้งตัวแทนระหว่างจำเลยที่หนึ่งกับโจทก์ลงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ห้าเก้า มีข้อความที่ระบุไว้ว่าจำเลยที่หนึ่งได้แต่งตั้งให้โจทก์เป็นตัวแทนในการถือหุ้นในบริษัท Golden Music และจำเลยที่หนึ่ง และโจทก์ตกลงใช้ตราสารการโอนหุ้นที่เกี่ยวข้องซึ่งโจทก์ได้เคยลงนามไว้ก่อนหน้านี้แล้วโดยมีพยานและเอกสารที่โจทก์ส่งมอบให้กับจำเลยที่หนึ่งโดยโจทก์อนุญาตยินยอมให้จำเลยที่หนึ่งเขียนข้อความที่จำเป็นในตราสารการโอนหุ้นและเอกสารที่เกี่ยวข้องเพื่อโอนหุ้นในบริษัท Win Energy หรือสัดส่วนของหุ้นที่ถืออยู่ หลังจากโจทก์ได้รับแล้วก็ตรวจสอบเอกสารที่อ้างว่าเป็นสัญญาแต่งตั้งตัวแทนซึ่งจำเลยที่หนึ่งแต่งตั้งให้โจทก์เป็นตัวแทนของจำเลยที่หนึ่งโจทก์พบว่าลายมือชื่อที่อ้างว่าเป็นลายมือชื่อของโจทก์ในสัญญาแต่งตั้งตัวแทนนั้นเป็นลายมือชื่อปลอมโจทก์ไม่เคยทราบและไม่มีทางที่จะลงนามในสัญญาแต่งตั้งตัวแทนเพื่อรับเป็นตัวแทนของจำเลยที่หนึ่งแต่อย่างใดจึงไม่มีเหตุผลใดที่โจทก์จะเข้ารับเป็นตัวแทนของจำเลยที่หนึ่ง โจทก์ไม่เคยลงนามในตราสารการโอนหุ้นและสำเนาใบสำคัญการซื้อขายหุ้นระหว่างโจทก์กับจำเลยที่หนึ่งซึ่งถือเป็นการสมคบคิดกันกับจำเลยที่หนึ่งให้มีการนำสัญญาแต่งตั้งตัวแทนซึ่งเป็นเอกสารปลอมไปใช้ในการดำเนินการให้มีการโอนหุ้นในบริษัท Golden Music อันเป็นทรัพย์สินของโจทก์ไปให้กับจำเลยที่หนึ่งส่วนจำเลยที่สามนั้นเป็นเพียงกรรมการเพียงคนเดียวของบริษัท Golden Music และมีพฤติกรรมที่พยายามขัดขวางการใช้สิทธิ์ในฐานะผู้ถือหุ้นในบริษัท Golden Music ของโจทก์ การกระทำของจำเลยที่สามที่โอนหุ้นของโจทก์ไปยังจำเลยที่หนึ่งจึงถือว่าจำเลยที่สามมีพฤติการอันเป็นการสมรู้ร่วมคิดกับจำเลยที่หนึ่งในการใช้เอกสารปลอมซึ่งรวมถึงตราสารการโอนหุ้นและสำเนาใบสำคัญในการซื้อขายหุ้นระหว่างโจทก์กับจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นสิทธิปลอม การกระทำของจำเลยทั้งสามเป็นการร่วมกันใช้สัญญาแต่งตั้งตัวแทนระหว่างจำเลยที่หนึ่งกับโจทก์ซึ่งเป็นเอกสารปลอมและร่วมกันใช้ตราสารการโอนหุ้นและสำเนาใบสำคัญการซื้อขายหุ้นระหว่างโจทก์กับจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นเอกสารสิทธิ์ที่พร้อมดำเนินการให้มีการโอนหุ้นของบริษัท Golden Music อันเป็นทรัพย์สินของโจทก์ไปให้กับจำเลยที่หนึ่งโดยการกระทำของจำเลยทั้งสามก่อให้เกิดความเสียหายแก่โจทก์โจทก์ได้รับทราบสาเหตุที่จำเลยทั้งสามได้สมคบคิดร่วมกันกระทำความผิดจากหนังสือของบริษัท ดี แอล เอ Piper เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน หกหนึ่ง คดีนี้เกิดขึ้นในฮ่องกงแต่เนื่องจากจำเลยทั้งสามเป็นคนไทยกรณีนี้เป็นการกระทำความผิดเกี่ยวกับเอกสารตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองหกแปด กรณีจึงต้องด้วยประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปด ศาลไทยจึงมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีนี้ คดีนี้ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกหนึ่ง โดยเห็นว่าพยานหลักฐานโจทก์ที่นำสืบ ไม่อาจรับฟังได้โดยปราศจากข้อสงสัยว่าหนังสือแต่งตั้งตัวแทนตราสารการโอนหุ้นบริษัท Golden Music และหนังสือสัญญาซื้อขายหุ้นบริษัท Golden Music รวม สาม ฉบับเป็นเอกสารปลอมเมื่อพยานหลักฐานโจทก์ยังมีข้อสงสัยดังกล่าวการใช้เอกสารทั้งสามฉบับย่อมไม่อาจรับฟังได้ว่าเป็นความผิดฐานใช้เอกสารปลอมกรณีต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้แก่จำเลยทั้งสามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองสองเจ็ด วรรคสอง พิพากษายกฟ้อง วันนี้จำเลยมาศาลศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่าจำเลยที่หนึ่งและสองมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองหกแปด วรรคแรกประกอบมาตรา สองหกห้า และ แปดสิบสาม สั่งจำคุกคนละสองปีนอกจากที่ให้แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ต่อมาจำเลยที่หนึ่งและสองได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างยื่นฎีกาศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างฎีกาโดยตีราคาประกันคนละ หนึ่งแสน บาท ขณะที่นายณพณรงค์เดชนักธุรกิจชื่อดังเปิดเผยในความคืบหน้าคดีผิดสัญญาเรียกทรัพย์คืนของศาลแพ่งกรุงเทพใต้กรณีนายกฤษและนายกรณรงค์เดช เป็นโจทก์ฟ้องร่วมนายณพณรงค์เดชเป็นจำเลยที่หนึ่งบริษัทวินเอเนจีโฮลดิ้งจำกัด เป็นจำเลยที่สองบริษัทโกลเด้นมิวสิกลิมิเต็ดจำกัดเป็นจำเลยที่สามและคุณหญิงกอแก้วบุญยจินดาเป็นจำเลยที่สี่ โดยนายณพระบุว่าคดีดังกล่าวย้อนไปเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลอุทธรณ์เพิ่งยกฟ้องและอ่านคำพิพากษายืนยันว่าตนและคุณหญิงกอแก้วไม่ได้ใช้เอกสารปลอมในการโอนหุ้นของบริษัทวินเอเนจี ศาลอุทธรณ์ชี้ว่าข้อเท็จจริงยังรับฟังได้ว่าการที่โจทก์ทั้งสอง คือนายกฤษณรงค์เดชและนายกรณรงค์เดชอุทธรณ์ว่าเอกสารการโอนหุ้นที่เกี่ยวข้องกับนายเกษมณรงค์เดชทั้งหมดเป็นเอกสารปลอมนั้นเมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่านายเกษมเคยยื่นฟ้องนายณพณรงค์เดชจำเลยที่หนึ่งกับพวกเกี่ยวกับหุ้นพิพาทว่าหุ้นดังกล่าวเป็นของนายเกษมตามสัญญาโอนหุ้นเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า จึงไม่น่าเชื่อว่านายเกษมจะยื่นฟ้องเพื่อบังคับตามเอกสารที่ตนเองรู้ดีว่าไม่ได้จัดทำขึ้นจริงนอกจากนั้นศาลอุทธรณ์ยังชี้ว่าเมื่อพิเคราะห์ข้อความตามบันทึกการจัดสรรหุ้นดังกล่าวกลับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตมิได้ระบุถึงจำนวนหุ้นที่ได้มาแล้วและไม่ปรากฏข้อความอย่างชัดแจ้งถึงหุ้นที่จำเลยที่หนึ่งไปดำเนินการซื้อมาแล้วแต่อย่างใด ส่วนโจทก์ทั้งสองอ้างว่าตระกูลณรงค์เดชเป็นผู้ชำระค่าหุ้นนั้นตามคำเบิกความของโจทก์ทั้งสองกลับไม่ปรากฏหลักฐานการชำระเงินที่ชัดแจ้งว่าเป็นการชำระค่าหุ้นส่วนจำเลยที่หนึ่งมีหลักฐานชำระค่าหนี้หุ้นโดยตรง สำหรับวันนี้ที่มีคำตัดสินในส่วนคดีศาลอาญารัชดาทางเรามั่นใจในกระบวนการยุติธรรมและข้อมูลเอกสารหลักฐานต่างๆพร้อมเดินหน้าเรื่องคดีความในชั้นฎีกาต่อไปตามที่หลักกฎหมายกำหนด